สบายดี LT Vision ครบ สี่ เดือนทางรถไฟจีนลาวขนส่งผู้โดยสารกว่า สอง ล้านครั้ง บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดได้เผยครับว่าทางรถไฟจีนลาวขนส่งผู้โดยสารแล้วกว่า สองจุดสองห้า ล้านครั้งและขนสินค้าไปแล้ว หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านตันเมื่อนับตั้งแต่เปิดใช้งานในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขบวนรถไฟบนทางรถไฟสายนี้มอบบริการการขนส่งระหว่างเมืองอันปลอดภัยและสะดวกสบายแก่ผู้อยู่อาศัยตลอดเส้นทางโดยมีปริมาณการเดินทางของผู้โดยสารเติบโตอย่างแข็งแกร่งอีกทั้งยังช่วยให้ภาคโลจิสติกส์ดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นและอำนวยความสะดวกแก่การค้าระหว่างจีนและกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนและอำนวยความสะดวกแก่การค้าระหว่างจีนกับกลุ่มประเทศสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนทางรถไฟจีนลาวรองรับการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนกว่า สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เที่ยวซึ่งขนส่งสินค้าไปแล้วมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ตันเมื่อนับถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยประกอบด้วยผลิตภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อย ชนิดอาทิเช่นยางปุ๋ยยานยนต์และดอกไม้ทั้งนี้ทางรถไฟจีนลาวความยาวกว่า หนึ่งพันสามสิบห้า กิโลเมตรเชื่อมระหว่างนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลหยูหนานกับนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวถือเป็นโครงการสำคัญภายใต้แผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ โดยเริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี